เก็บผักชีลาว ใส่แกงอ่อมอร่อยเลยค่ะเนี่ย ผักชีลาวงามๆ ที่นี่ชื่อดือนะคะ ปล่อยไว้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะ ใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ก็เลยจะแบบเออเก็บไป เผื่อได้เอาไป ฝาก เพื่อนฝาก เพื่อนฝรั่งเขา มันยังมีเยอะเลยนะคะนี่เห็นไหม เห็นไหมเป็นหัวหนึ่งเอ้ย เป็นอะไรนะ หนึ่งผลสอง สามนี่กำลังจะโตนี่อีก นู่นทางนู้นอีกนะคะ ปลูกตรงนี้แบบเออได้รับแสงดีแล้วก็ ดินตรงนี้ก็ร่วนดี <laughs> ตรงนู้นก็เป็นมะเขือเปราะนะคะแล้วก็แมงลักกะเพราตะไคร้แล้วก็ มีตรงนู้นนะคะก็เป็นมะเขือเทศเนาะ นอนโอ้ลาลาลานอนใช่ลูกอืมได้รับชื่อนะ อืม ดอก แมงลักอะยิ่งเด็ดยิ่งก็เหมือนโหระพาแหละยิ่งเด็ดก็ยิ่งโตเห็นไหม นี่เขาจะมีแบบ มันจะมี <laughs> มันจะมีข้อแบบตรงเนี้ยให้แบบเด็ดเด็ดแล้วมันก็จะโตเห็นไหม เด็ดเอาไปใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ซะเลยจ้า นี่เด็ดเด็ดเด็ดโอ้ยหอมเข้าทางไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแหวกแหวกนิดนึงยืนไม่ได้ มันเต็มมันเลื้อยเต็มโอ้โหทุกคนลูกใหญ่แล้ว อุ้ยได้เก็บแตงกวา มีนี่ไปอยู่คู่กัน เหมือนซูกินีเลย <laughs> ลายเหมือนกันเลยนะคะลงตะกร้าไป นี่ ลูกที่สามค่ะ ได้แล้วค่ะผักบุ้งของเราไปไปกินหมูกระทะกันค่ะมะเขือเทศแดงแล้วมะเขือเทศเชอรี่ โอ้ยดกมากๆเลย แดงได้ทานแล้วค่ะทุกคนดูมาเก็บลูกนี้กัน มันโต โตมาก โอ้โห อึก มานี่เลย นู่นน่ะ โอ้ยสุกินี แมงลักงามๆค่ะ อันนั้นน่ะ งามหลาย สวัสดียามเช้าจากเยอรมันค่ะเข้าสวนกันอีก ตามเคย โหระพากำลังงาม <laughs> ถ้าเห็นผักก็จะนึกถึงนี่ก็นึกถึงลาบลาบทำไปแล้วนะคะก็จะไปทำอะไรดีก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยว แมงลักกำลังงามเลยค่ะทุกคน ต้นงามมาก ดูพริก หนึ่งเก็บวันนี้นะคะก่อนหน้านี้นะ สามลูกแล้วนะคะ นี่ เพิ่งมาเห็นเนี่ยโตข้างล่าง โอ้ย โอ้ยหัก อ่อนๆเลย ดกมากทุกคนแปดลูกโอ้โห หนักโอ้โห อ่อนๆยังเลยนะอ่อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ยเนี่ย โอ้ยสลัด งาม งามโพดงามโพ ว่าจะหวานเพิ่มอยู่นะคะเนี่ยนี่ก็ชอบกินสลัด แม่ย่าก็ชอบตาม <laughs> แม่ย่าเห็นหนึ่งกินสลัดกับไอหมูย่างกับน้ำจิ้มเนาะ โอ้ยแม่ย่าแบบ หิวตาม ดูผักบุ้งโอ้โห ยิ่งรดน้ำยิ่งโดนแดดโอ้โหงามเลย นี่เก็บผักชีไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ผักชีก็ปลูกไว้หวานไว้เอ้า หลุด โอ้โหเออ ต้องขุดอะไรนะแบบนี้ อืม ไปไปโรยโรย หอมหอม โหระพาทุกคน อืม หอมฟุ้งเลย งามมากๆ เก็บผักกันค่ะแตงกวาเก็บมะเขือเทศ แดงแล้วจ้ะ แตงกวาก็ต้องคู่กับอะไรคะ มะเขือเทศแล้วก็อะไรคะ กลายเป็นเมนูอะไรคะ โอ้ยงามงาม มะเขือเทศแตงกวาค่ะสดๆจากสวนดู น่าทานมากเลยเนาะใหญ่หัวโตแล้วนะนี่ หัวใหญ่หัวโตนะ โอ้ย เอาหัวนี้เลย มันใหญ่แล้วเนาะหัวนี้ เออ เก็บไปชิมโอ้ย อึบอึบอึบ อึบโอ้ย โอ้ยพ่อนะ โอ้ย สำนิกะตำได้ครกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน มันน่ะนี่มาตรงร่มๆค่อยชัดหน่อย เก็บถั่วไปใส่ด้วยเนาะ ถั่วบักถั่วบักถั่ว ถั่วไปด้วยนะจ๊ะเก็บถั่วไปด้วยนะจ๊ะ พริก ขนาดเพาะช้านะคะทุกคนดู ติดเม็ด ดกตามเคย โรสมารีน ปลูกมาจะสี่ปีแล้วนะคะเนี่ย ทนร้อนทนหนาวเฮ้ย มะเขือ มะเขือกำลังติดลูกเดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไอ้สูตร เอ็น พี เค นะคะเป็นปุ๋ยปุ๋ยเอ่อจากธรรมชาติปุ๋ย บี โอ ผักบุ้งก็งามดูค่ะ โอ้ย มีสองสามแปลงแล้วนะ ดู <laughs> ได้เก็บแล้วค่ะมะเขือเทศสีดา นางสีดาดูสีสวยไหม นี่เก็บไปตำใส่ตำถั่วคลิปสู้ชีวิตอีกแล้วค่ะ แต่มันไม่ตกหนักถ้าตกหนักแบบนั้นนะแตก แตกนะคะเดี๋ยวรากเน่าอีก เราต้องเอาไปกินก่อน ดีที่แบบฝนตกแล้วก็มีแดดนะ เก็บก่อนเก็บก่อนเนาะได้กินมะเขือเทศบ้านเราแล้วค่ะ นี่ลูกที่สอง อึ๊บ โอ้ดึงพวดดึงพาดเลย ป๊าด มาลูกไงแท้หม่อมเขาใส่ปากง่ำลูกที่หนึ่ง ขออนุญาตเห่อหน่อยนะคะ <laughs> ชอบกินมะเขือเปราะมาก เต็มถาดแล้วค่ะดู <laughs> ดูลูกลูกเทนนิสนะ ลูกเทนนิสสามลูก เราต้องโชว์มะเขือเปราะของเรา อันนี้ลูกน้อย <laughs> ปาไปเก็บทั้งโน้นอีกปะ เอามาทั้งพวง ก็ได้เนาะ เอาแต่พริกเด้อว่าเอา ยอดมันได้ มามาลูกมา มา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  สังมาแดงนะเนาะอีหลานเนาะ เต็มเอาไปชั่งดู อืม อ่าไม่จ้าดูนะ ถ้าแดงนี่สวยเลยพริก super hot ดู มันเป็นพวงเลยจ้านี่นี่ <laughs> เป็นพวงน้ำกันเลยไหมพุ่นนะ โอ้ยอ่ะ พุ่นนะ โอ้ย นี่ พุ่นนะโอ้ยเยอะเลยจ้ะตรงนี้ก็มะเขือเปราะเนาะ เก็บได้เยอะเลยอันนี้พริกชี้ฟ้านะคะคุณเองแยกเนาะว่าพริกอันไหนมันอันไหนเนาะจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ นี่พริกช่อ พริกยังเก็บไม่หมดนะคะพรุ่งนี้ค่อยเก็บต่อเนาะมันมืดแล้วนะคะทุกคน ผลผลิตได้เยอะเลยอันนี้แบบเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ที่ชั่งแล้วนะคะได้หนึ่งหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะคะนี่หนึ่งกิโลเจ็ดขีดกว่าๆนะคะ แดงแล้วอันนี้ก็ยังไม่ชั่งนะคะพอดีเก็บวันนี้เนาะเดี๋ยวมีเหลืออีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บอีกเดี๋ยวค่อยชั่งเนาะทุกคนเนาะ ผลผลิตได้หลายเลยค่ะเห็นไหมปีนี้ก็ได้พริกแดงๆไว้เก็บไว้ทานได้นานๆเก็บแช่แข็งหรือไม่ก็ถ้าแดงๆก็เราก็ตากแห้งได้นะคะอบแห้งคุณหญิงมีเครื่องอบแห้งเนาะก็ผึ่งๆไว้ให้มันแห้งนะคะเราก็ได้เอามาทำ อ่าพริกป่นพริกอะไรเนาะทุกคนเนาะได้ทำ เครื่องแกงก็ได้นะคะทำพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยชื่นใจเวลาเราปลูกนะคะมีพื้นดินมีกระถางอะไรเราก็ปลูกได้นะคะทุกคนโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขมากมายขอบคุณที่มาติดตาม T Ning in Germany เนาะไว้มาเก็บพืชผักเหลือตะไคร้อีกมะเขือเทศอีกค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณหนิงขอทำความสะอาดพวกนี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายชื่อ